อ๋อลองจะใส่เงินในกล่อง ถ้าพ่อทายถูกพ่อเอาเงินไปเลย
มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ หวานเจี๊ยบ
พ่อดูนะ ลองจะสลับอ่ะนะพ่อ
เลือกได้เลยปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิพ่อต้องจ่ายมาห้าร้อยก่อน
โอ้แต่ห้าร้อยแลกกันหนึ่งพันหวานเจี๊ยบอ่ะห้าร้อย
ครับ มั่นใจไหมอะพ่อ
แน่นอนนี่พ่อเลงอยู่นี่ตาไม่กระพริบเลยเนี่ย เสร็จพ่อแน่นอนนี่นะ
ครับ
เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ
พ่อนี่หลอกง่ายจริงเลย ตองนี่แหละเป็นคนหวานเจี๊ยบ พ่อต้องให้ตังค์ร้อยหนึ่งเอาไหม
หนึ่งร้อย
ครับ
ให้ฟรีๆเลยเหรอ
ครับ แต่พ่อต้องไปเก็บเอาเองนะ แล้วไปแล้วพ่อ
No, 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 no.
ไหนนะ
ตองข้าวเหนียวหมูปิ้งพ่อไว้นี่นะยังไม่กินอีกเหรอ
กินอะไรอ่ะพ่อน้องไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาไม่กินพ่อไปแล้วนะ
อะไรอ่ะพ่อขอกินน้องสิ
ไม่มีอะไร
No, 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 no.
กินน้องสิ
กินหมดหรือเปล่าอ่ะ
โอ้กำลังหิวมากเลยอ่ะพ่อ
อ่ะกินให้หมดนะ
ครับแป๊บนึงนะเพื่อนกินขนมแป๊บอ่าโดนพ่อเล่นแล้วไม่มีขนมสักชิ้นมีแต่หมูปิ้งเต็มเต็ม
กินให้หมดด้วยล่ะ
เอ่อ พ่อ มีคงมีข้าวอะไรให้กงให้กินบ้างไหมเนี่ย
พ่อไม่เข้าใจเลยทำไมต้องพูดคำส่งคำสร้อยอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวงั้นพ่อไปหาอะไรให้กงให้กินก่อนนะ คุณ แล้วจะกินอารมณ์อะไรอะเขาไหมเนี่ย
พ่อคุณวอนซัมติงอะไรสักนิดหนึ่ง แต่ไอนึกไม่ออกอะเนี่ย
ไอ้นี่ก็มาอีกแล้ว พ่อบอกเลยนะ พ่อแอนตี้มากเลย ไอ้พวกที่ชอบ speak ไทยคำอังกฤษคำเนี่ย
No, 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 no.
พ่อไม่โอเคเลยอ่ะ พ่อไม่ชอบเลยไอ้พวกที่ชอบพูดคำสร้อยกับพูดไทยคำอังกฤษคำเนี่ย พ่อนี่นะ แอนต้งแอนตี้มากเลยพวกเนี้ย ไม่ไหวเลยจริงๆ
Could have got themselves into some trouble there. Now Mbappe's away, bounding through towards goal this time, and Mbappe finds the back of the net. Xavi Simons hitting Mbappe. Oh, what a goal! What a superb strike by Kylian Mbappe. Only being used off the bench. Herrera back to Mbappe. He's on a
บอล
Transfer spekülasyonlarından sonra onunla özel görüşmeler oldu. Orta geldi. Hamit mükemmel! Mükemmel bir gol! Süper bir gol! iki sıfır.
No,
Süperin de süperi.
no, no.
Unutulmaz bir gol attı Hamit. Sidernikov ne yapsın?